กาเห็นเขาติดกันครับวัยรุ่นนั่นวัยรุ่นนี่เนาะก็เลยคิดอยากติดนำเขาล่ะครับอาจสิบ่แม่นวัยรุ่นแล้วแต่อย่างน้อยก็เคยอายุยี่สิบนำเขามาอยู่ครับที่เห็นหลายๆก็สิเป็นวัยรุ่นสร้างโตเนาะครับแล้วก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็บวกด้วยจังหวัดเจ้าของที่อยู่เนาะครับแต่ผมก็สิเอานี่แหละครับวัยรุ่นเสิงสางนี่แหละครับผมว่าต้องมีคนสงสัยแน่นอนครับว่าเสิงสางหมายความว่าจังใดหรือมาจากใดเสิงสางก็คืออำเภอหนึ่งของจังหวัดโคราชครับซึ่งเป็นอำเภอที่ผมเกิดเขื่อนลำปลายมาศเที่ยวหาดชมตะวันถิ่นมันหม่อนไหมผลไม้พืชผักตะเคียนยักษ์ทับลานนมัสการหลวงปู่สอนผู้สาวนอนตื่นสวยบ่มีเลยครับอันนี้ผมเติมเองถึงตรงนี้ก็ยังเชื่อว่ามีคนสงสัยแหละครับว่าคำว่าเสิงสางมันแปลว่าอีหยังเนาะผมอ่านในวิกิพีเดียก็คือใกล้รุ่งรุ่งอรุณหรือคอนสีแจ้งแหละครับภาษาบ้านเฮานั่นตัวแต่ว่าขยายความคำว่าเสิงสางซื่อๆก็สิจบคลิปแล้วครับกลับมาว่าเรื่องสติกเกอร์ครับมองตาสติกเกอร์ก็อยู่ในปั๊มพีทีสีคิวนะครับร้านนี้ผมก็เคยตัดตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีก่อนพุ่นแล้วครับตั้งแต่ขับรถคันแรกอีกอย่างปั๊มพีทีนี่ดีครับมีห้องอาบน้ำมีบริการนวดฟรีครับแล้วก็มีห้องพักผ่อนให้นำนะครับสถานที่กว้างกันนี้แหละครับสร้างครับเพื่อนสิอยู่หัวมุมมองห้องอาบน้ำครับอ่ามองกินเขานะครับสุดท้ายก็สิฝากเป็นภาษาโคราชครับขอให้ฉัน